สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครูดาวนะคะ ในรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ สาม อินเทอร์เน็ตและเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ นักเรียนรู้จักอินเทอร์เน็ตหรือไม่คะ แล้วอินเทอร์เน็ตใช้งานได้อย่างไรบ้างเอ่ย อินเทอร์เน็ตเป็นเครือข่ายคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่ที่ครอบคลุมไปทั่วโลก ด้วยการเชื่อมโยงคอมพิวเตอร์หลาย ๆ เครือข่ายเข้าด้วยกัน เปรียบเสมือนเครือข่ายใยแมงมุม ทำให้การติดต่อสื่อสารมีความสะดวกรวดเร็วมากขึ้นค่ะ เอ แล้วอินเทอร์เน็ตมีส่วนช่วยให้นักเรียนรู้อะไรบ้างคะ อินเทอร์เน็ตมีส่วนช่วยให้นักเรียนได้เรียนรู้ในหลายด้าน ยกตัวอย่างเช่น เป็นแหล่งความรู้ขนาดใหญ่สำหรับผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนสามารถศึกษาและค้นคว้าหาความรู้ตามที่ต้องการได้ หรือสามารถนำอินเทอร์เน็ตมาช่วยในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ซึ่งจะทำให้ผู้เรียนที่อยู่ห่างไกล สามารถค้นคว้าหาความรู้และติดต่อสื่อสารได้อย่างสะดวกรวดเร็วนะคะ และเพื่อนำไปพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ และสามารถนำไปพัฒนาต่อยอดในชีวิตประจำวันได้ ยกตัวอย่างเช่น การรับส่งอีเมล การทำข้อมูลส่วนตัว การทำงานเอกสารต่างๆ การทำธุรกิจต่างๆ การทำธุรกรรมทางการเงิน แล้วก็เครือข่ายสังคมออนไลน์เป็นต้นค่ะ แล้วการสืบค้นข้อมูลโดยใช้อินเทอร์เน็ตนะคะ สามารถทำได้โดยการใช้บริการจากเว็บไซต์ที่ให้บริการสืบค้นข้อมูล โดยเว็บไซต์จะแสดงข้อมูลในรูปแบบของดิจิทัล เช่น ข้อความ รูปภาพ เสียง วิดีโอ ที่มีการเชื่อมโยงเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกันไว้หลาย ๆ หน้านะคะ ซึ่งสามารถเข้าถึงได้โดยการใช้โปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์ค่ะ แล้วนักเรียนรู้ไหมคะว่าเว็บเบราว์เซอร์คืออะไรเอ่ย เว็บเบราว์เซอร์คือโปรแกรมที่สามารถแปลภาษาคอมพิวเตอร์ให้เป็นเว็บเพจที่มนุษย์สามารถอ่านและทำความเข้าใจได้ โดยเว็บเบราว์เซอร์จะทำการเปลี่ยนแปลงชุดคำสั่งภาษาคอมพิวเตอร์ให้ออกมาปรากฏที่หน้าเว็บไซต์นั้นๆ และเว็บเบราว์เซอร์ตัวแรกมีชื่อเรียกว่า World Wide Web ค่ะ ตัวอย่างของเว็บเบราว์เซอร์ที่นิยมใช้ในปัจจุบันนะคะ Mozilla Firefox ค่ะ Google Chrome Microsoft Edge แล้วก็ Safari ค่ะ ต่อไปนะคะ การบ้านให้นักเรียนฝึกทำแบบฝึกหัดออนไลน์ โดยนักเรียนสามารถสแกน คิว อาร์ Code หรือว่าจะคลิกลิงก์ด้านล่างวิดีโอ YouTube ก็ได้นะคะ โดยแบบฝึกหัดของคุณครู นักเรียนจะต้องกรอกชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นทำแบบฝึกหัดโดยลากไอคอนนะคะ มาเติมในช่องว่างให้ถูกต้อง โดยสามารถทำผ่านโทรศัพท์มือถือได้นะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วให้คลิกที่ปุ่ม Finish สีฟ้านะคะ แล้วก็กรอกชื่อนามสกุลอีกครั้งหนึ่งค่ะ จากนั้นคลิกที่คำว่า Send นะคะ แล้วก็เลื่อนไปข้างบนสุดนะคะ จะโชว์ผลคะแนนให้นักเรียนนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ